เอาละครับผมเปิดศึกศึกยกที่สามเป็นศึกเด่นปะทะความเร็วนะครับผมผมทารอนปะทะกับทารอนนะ อันนี้ก็ต้องวัดกันว่าใครชั้นเชิงและความรวดเร็วที่เหนือกว่าเราใช้ท่าสไลด์ไปก่อนนะทารอน ทารอนโดดทารอนโดด อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตด้วยเท้าแขนมันสั้นอุ้ยท่าอะไรของมันวะเนี่ย มันขึ้นขี่คอและถีบได้ด้วยอ่ะ ว้าวเจ๋งชิบ มีหมัดซ้ายและหมัดขวานะครับผมดูเหมือนบริษัทจะไม่มีท่าเตะเลยนะครับผมอันนี้อาจจะเสียเปรียบทารอนที่ขายาวนะ เอ้ยต่อยด้านล่างก็ได้ต่อยด้านล่างต่อยด้านล่าง เหมือนจ้วงจะล้วงอะไรสักอย่าง ไททันสัตว์ป่าอะไรไงวะเนี่ย นี่อย่านะอย่านะอย่านะ หมัดตรงหมัดตรงหมัดยาบ นึกถึงตัวอะไรวะที่เขียนยาวๆและกำลังที่เหนือกว่าทารอนนะครับผมแม้ทารอนจะกระโดดใช้ความเร็วเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเสียเปรียบในด้านแขนสั้นนะครับผม มาดิมาดิ มาดิแขนแค่นี้อย่าห้าวเลย ห้าวอ่ะห้าวอ่ะเอ้ย ผมสามารถเล่นวุ้ยเอ้าทำไมมันเป่าได้เราเล่นมา <laughs> เราเป่าไม่ได้ โอ้โหเป่าแช่แข็งได้ด้วยมึงมีท่าแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วมันกดใช้ยังไงเนี่ยโอ้โห อบอทอนเริ่มบุกหนักหน่วงแล้วครับผมหลังจากที่รู้ตัวว่าเอ่อไม่สามารถต้านทานไฟของเคออสได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้หลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าจะฝันดีด้วยแหละหลับยาวเลย ตอนนี้ทั้งสองกำลังดูท่าทีกันไปก่อนนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะเริ่มโจมตีก่อนนะบอลเริ่มต่อยลมโชว์แล้วครับผมไม่รู้ว่าไหว้ครูเหมือนมวยไทยหรือเปล่านะ แต่ก็น่าไม่น่าใช่นะครับผม ไม่เอาละครับผมเคออนเริ่มเป่าไฟแล้วครับผมเหมือนอาร์บอนจะยังบุกหนักหน่วงไม่พอได้เคออนเริ่มมีจังหวะในการเป่าไฟแล้วล่ะ เป่าได้จังหวะเป่าก็เป่าใหญ่แล้วนะครับผมเป่าเหมือนชีวิตนี้ชาตินี้ไม่เคยเป่ามาก่อนนะครับ อุ้ยวาร์ปได้ด้วย มึงจะโกงไปไหนวะพี่ กินกูเป่าไฟไม่ได้นี่ก็ยังจะยอมแพ้อยู่แหละ เอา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 ยังไงเอายังไง อย่าฟาดหางฟาดหางฟาดหางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเทคนิคขั้นสูงแหละ โดดโดดครับผมเทคนิคขั้นสูงต้องโดด เพราะถ้าไม่โดดมันจะไม่สูงเงยไม่หาเอ้า ไม่หาไม่พอโดนเตะ <laughs> โดนเตะอีก โดนเตะอีก โอ้โหโดนเผาจนเกรียมว้าวมันว้าไปว้ามาเอ้า ว้าว เวอร์ชิปท่านี้มันใช้ยังไงวะเนี่ย บอใจ มา เอาดิเอาดิ เอาดิใส่สุดครับผมใส่สุดใส่สุดมา อืมอืมล้มดิล้มดิ เออ เล่นยากชิบ